ฝ่ายแดง ดีหมัดค้อนตอกสิวเตี้ยล่ำกำความเก๋ามาสู้ เขาคือแสงทนง ต.ศิลาชัย และฝ่ายน้ำเงินมวยจังหวะอัจฉริยะถีบค้ำเขี่ย ชกข้ามรุ่นเหนือกาลเวลาตีโต้ศิษย์เฉลิมชัย
ครับ ฝ่ายแดงนะครับแสนทนง ต.ศิลาชัยอายุ 28 ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ส่วนฝ่ายน้ำเงินตีโต้ศิษย์เฉลิมชัยอายุ 16 ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
คู่นี้ชก108 ปอนด์นะครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับแต่สืบทราบมาว่าเขาเคยซ้อมด้วยกันนะพี่ชัย
ครับเขาเป็นชาวนครราชสีมาด้วยกันครับครับ
แต่ว่าบนเวทีเขาบอกแล้วว่าไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ครับ
คู่นี้เป็นไงพี่
ครับก็ฝ่ายแดงนี่อาวุธรุนแรงเตะขาเจาะยางครับรุนแรงครับ กระดูกมวยเก๋าเกมกว่า
28 ปี
ครับ
ต่อยมา 300-400 ไฟต์แล้ว
ส่วน ครับใช่ครับ
ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยจังหวะเตะแข้งครับสวยงามครับแต่จะทนฝ่ายแดงได้เปล่าเราต้องไปดูครับครับ
ต้นเนี่ยไปที่แดงก่อนแหละเตะขาต่อยหมัดไปปลายขยับขยายนิดนึงดูมวยฝีมือมวย
ครับ ใช่ครับ
LQ สูงอย่างตีโต้
ครับ
นี่หายไปจากเมืองกรุงปีกว่านะ
ใช่ครับแต่ก็เดินสายอยู่อีสานนี่ก็ชนะครับชนะมาตลอดครับ
กลับมาครั้งแรกเนี่ย ก็ในอีสานไม่มีใครสู้ด้วยแล้วไง
ครับ
ก็มาประเดิมที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับอ้าวความมันบนเวทีรออยู่ไปเลยครับพี่บุ๋มพี่ปา
ท่านผู้ชมครับอาวุธหนักรุนแรงน่ากลัวในต้นๆนี่ต้องไปกางเกงสีแดงก่อนแสนทนง ต.ศิลาชัยแต่น้ำเงินนี่เขาบอกว่าช่วงหลังๆเดินสายแล้วชนะมาตลอดสดด้วยอายุนี่เป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะพี่ปะ
นี่เป็นมวยจังหวัดเดียวกันนะครับ
ครับ
สระบุรีเลี้ยวขวาโคราชนะครับ
เป็นคนโคราชโดยกำเนิดแต่ไปเกิดนครราชสีมาไงนะ
มาโดยเฉพาะฝ่ายแดงนี่นะชกในรายการเงินล้านวันทรงชัยตลอดนะครับ
ครับ
นี่
เป็นมวยที่ดูสเปคแล้วแฟนมวยนี่ชอบเลยกางเกงสีแดงเตะต่อยหมัดรุนแรงนะครับขั้วหลายช่องครับนับได้น็อกได้แตกได้ทำได้หมดเลยนะครับคะแนนก็ยังได้น้ำเงินนี่ฝีมือจัดจ้านนะครับช่วงหลังๆสดขึ้นมาอายุน้อยกว่าแต่ได้สดไงพี่ปะสดกับเก๋า
คือฟอร์มการชกของมวยคู่เนี่ยสองครั้งหลังนี่ชนะมาด้วยกันทั้งคู่เลย
ครับ ใช่
สดถ้าความสดสดทั้งคู่
สดทั้งสดจากขั้วมันเลย
นี่เด็ดจากสวนเลย
โอ้โหกางเกงสีแดงดูตั้งมวยนี่หมัดล้วนๆหมัดหนักเลยนะถ้าทรงมวยมาแบบนี้พี่ปะ
อันตรายครับ
ฐานล่าง
มีนับมีน็อกทุกวินาทีบอกแล้วว่าเปหมอรอทำงานได้ทั้งสองคู่เลย
กับพริบตานี่มีปัญหาเลยนะ
คู่แรก คู่แรกคู่หนึ่งแล้วผ่านไปแต่คู่นี้ก็เปหมอก็ต้องรออีกคู่หนึ่งครับ นี่ฝ่ายแดงโดยเฉพาะฝ่ายแดงนี่นับน็อกคู่ต่อสู้มาหลายต่อหลายไฟนะครับนี่เป็นเกมในยกแรกนะครับ
แม่ ครับคู่แรกร้อยเชิงนี่ แม่แทนที่จะได้เงินรางวัลพิเศษนี่เฉียดไปแล้วเฉียดไป
บรรดาพี่น้องแฟนมวยบอกแม่ทำไมไม่เดินอีกหน่อยนึงมาหยุดทำไม
แม่น่าเสียดาย1 นาทีสุดท้ายนะในยกสุดท้ายถ้าเดินอีกนิดนึงนี่แม่กรรมการนี่อาจจะออกได้เลย
เอาละครับมาคู่แรกผ่านไปมาดูคู่สองนี่แหละครับ
ครับ
ซ้ายคอยยับขวาทั้งคู่นะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงอยู่กับฝ่ายแดงจังหวะฝีมือลีลาจัดจ้านสวยงามอยู่กับฝ่ายน้ำเงินช่วงชกได้เปรียบนะครับน้ำเงิน
เป็นมวยทางเดียวกันครับมวยขวานะโอ้โหลูกนี้
โอ้ย
โค่นเลยนะครับ สวยงามครับลูกนี้จังหวะที่ทางตีโต้นั้นจะวางแข้งขวาครับโดนเกี่ยวล่าง ล้มทั้งยืนเลยลูกนี้สวยครับ
เนี่ยเป็นธรรมดาของมวยหมัดนะมวยหมัดเนี่ยแฟนมวยจะนิยมก่อนถ้าเล่นแล้วมันมีสิทธิ์เช็คบินก่อนรับเต็มๆนะ
ใช่
เนี่ยยัง
แรกๆก็ยังหมัดยังหนักไงหลังๆเดี๋ยวดูว่าหมัดหนักหรือหนักหมัดเดี๋ยวต้องดูเลย
มันก็มีนะต่อยไม่ลงก็มีสิทธิ์หนักหมัดนะ
ครับ
นี่เป็นเกมยกแรกนะครับแต่ว่าปกป้องสวมหมวกกันหมัดไว้ดีครับโอ้เจอฮุกซ้ายนี่เต็มๆไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไรขาบอกไม่เป็นไรจิบจอยจิบจอยขอกินมากกว่านี้นี่คือตีโต้ อ้าวนิ่งๆขยับเดินเข้าหาครับมวยสดจากโคราชครับฝ่ายแดงลูกศิษย์เม็ดพริกศิลาชัย
คู่นี้ทางมวยทรงมวยดูง่ายท่านผู้ชมครับถ้าชอบหนักหน่วงรุนแรงต้นๆอันตรายนับน็อกแตกได้นี่ชี้ไปกางเกงสีแดงก่อนเลยแสนทนงปลายๆออกอาวุธสวยงามแล้วสดขึ้นมาครับอายุยังน้อย
ผมว่าดูเกม
อายุ 16นี่ตีโต้น้ำเงินเลย
แล้วความวุ่นวายเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้อีกแล้วนะ
มันวุ่นวายตั้งแต่ไหว้ครูแล้วพี่ปา
นี่ครับเราไม่อวดดีแต่มีของดีอวดครับบนเวทีนี่ยี่ห้อของวันทรงชัยศึกยอดมวยไทยรัฐครับติดตามชมได้ทุกวันเสาร์
ครับ
15 นาฬิกา 3 โมงเย็นครับ
จากมนตรีซีโร่นะครับลาดพร้าว101หมดยกที่1
โอ้โหแค่ยกแรกครับผมนี่นั่งบิดซ้ายบิดขวาเลยครับหวาดเสียวพี่ชัย
ครับ ยกแรกนี่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรอจังหวะนี่เตะซ้ายเข้าก้านคอทักทายแต่ปลายเท้าครับ
เนี่ยจังหวะนี้ครับแม่ถ้าโดนเต็มๆนี่มีลาเหลียว
ครับ ครับ
ความมันบนเวทียก2กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเชิญติดตามเลยครับพี่บุ๋มพี่ปะ
ขอบคุณครับคุณเอกคุณชัยนะครับมากันต่อยก2แม่ท่านผู้ชมครับคู่แรกก็ว่าสนุกแล้วคู่ที่2นี่เกมเปิดเร็วด้วยนะครับโดยเฉพาะกางเกงสีแดงนี่เปิดเกมโดยตลอดนะครับแสนทนงตอศิลาชัยตัวเตี้ยกว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมเตะขาต่อยขวามาเป็นลูกคู่เลยนะพี่ป่า
คือมันชกกับใครรายนี้ก็ต้องเปิดเกมตลอดนะครับเพราะ
ต้องเป็นคนลงทุนโดยตลอด
ช่วงชกเสียเปรียบ
ครับ
นักลงทุนคนใหม่ของโคราชนี่
โอ้ยบอร์ด BOI นี่ต้องการตัวเลยตอนนี้
แสนทนงสมัยยุคก่อนก็มีแสนทนงเกียรติสงครามนะ
ใช่
อ๋อนั่นก็ดังสุดๆครับแต่รายนี้แสนทนงต่อศิลาชัยนะครับ
ค่ายเดียวกับธงชัยตอศิลาชัยนะ
นั่นละโอ้โห
อยู่ในการดูแลของเม็ดพริกตอศิลาชัย
เจอแทงเม็ด นี่ก็ไปนี่เต็มๆครับสะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับ
แทงเข้าชายโครงซี่อ่อนข้างล่างด้วยแม่จุกเสียดเลยนะท่านผู้ชมลูกนี้
พยายามเจาะยางตลอดครับอาวุธที่ถนัดของทางด้านแสนทนง แข้งซ้ายหน้าคอยรบกวนครับตีโต้
มวยอย่างกางเกงสีแดงแสนทนงเขาไม่เตะสูงอยู่แล้วไงพี่ป่าเตะไม่เกินชายโครงนะครับส่วนมากจะไปเล่นเจาะยางซะเยอะพับนอก ตีโต้ได้ช่วงนะครับช่วงสวยเลย
เจาะ มาดูครับ ขยับด้วยความมั่นใจครับตามสไตล์ของแสนทนงครับ ยึกเข้าหาขยับเข้าหาซ้ายคอยยับเจอแข้งซ้ายบ้าง แทงด้วยซ้ายตีโต้เกี่ยวล่างอ้าวเสียหลักเสียหายเหมือนกันนะครับเจอแบบนี้
สวยครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีชุมพลอินตยศครับให้คะแนน3คนครับชัดชัยสอนพานะครับธานินชูพินิจแล้วก็พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยม3คนครับ
ไล่เข้าไปที่มุมครับ ตัดพื้นที่แกแล้วเจาะยางหลุดครับลูกนี้เกี่ยวจัวลมอ้าวตีโต้
ถ้าโดนเชือกขาดเลยนะเมื่อสักครู่นี้
ผมไปสัมภาษณ์นะ
หัวแข้งขวานี่เต็มๆเลยนะ
สัมภาษณ์เขาบอกเขามั่นใจมากไม่กลัวหมัดเลยไม่กลัวเลยหมัด
ไม่กลัวไม่ตกใจใช่ไหมไม่ตกใจนะ
นั่นคือตีโต้นะเขาว่าอย่างนั้นนะ ไอ้บอกว่าไม่กลัวแต่เจอเข้าไปก็มีสิทธิ์หลับได้นะครับ
ตีโต้นี่ต้องบังแล้วโต้ให้สมชื่อด้วยนะครับถ้าไปแลกตรงๆนี่อันตรายเหมือนกันครับแม่ต้องลบแบบกองโจรนะได้จังหวะทำแล้วทำเลยประเภทตีหัวเข้าบ้านเนี่ย
นี่แหละครับ การวิเคราะห์คู่มวยการออกคู่มวยแต่ละคู่ในสายงานนี่ไม่ต้องห่วงครับ เข้มข้นสนุกสนานไม่ทำให้ผิดหวังครับเกี่ยวล่างอีกแล้วโอ้สวยงามครับตีโต้
เป็นลูกถนัดเลยนะครับชกกับมวยตัวที่
เอาละครับ
ตัวเตี้ยกว่าได้จังหวะแบบนี้เข้ามาช่วยรัดในแล้วตีได้หรือเปล่า
มา
ไม่ตี
แต่ว่าฮุกออกมาตะละหมัดนี่หมัดหวัดเสียวแล้วครับเล่นละหวัดเสียวนะครับ ยังขยับยังมั่นใจครับแสนทนง
ต่อยลมเสียงยังดังอ่ะ
แต่เจอเข้าไปเม็ดเดียวก็มีสิทธิ์หลับได้นะครับ ว่ายังขยับเข้าหาครับแสนทนงตีโต้ตั้งรับถีบทำลายจังหวะแข้งซ้าย ขยับอาวุธยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับอาวุธของทางด้านตีโต้ ขยับเจ้า
โดนเกี่ยวล่าง
เกี่ยวไป3เม็ดนี้ล้มเม็ดนี้บนล็อกในวุ่นวายเลยนะครับ
โอ้ล้มนับ3ทีเกี่ยวล่างนี่สวยด้วยนะครับชกกับมวยตัวเตี้ยต้องแบบเนี้ย แต่โดนเข้าไปแล้วไงเป็นไงอ่ะ แม่โดนขวาบวก เป็นหมัดเอามาอีกเลยท่านผู้ชมแล้วเป็นลูกถนัดด้วยครับของแสนทนง
โอ้โห
หมดยกที่2เข้มข้นเลยแบบนี้พักกันสักครู่ครับ
มายก2นี่จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับไม่รู้ว่าไปโกรธกันมาจากไหน
ครับฝ่ายน้ำเงินนี่เขี่ยขาครับเอาทำลายจังหวะฝ่ายแดงเสียหลักล้มไปหลายครั้งครับ
เอา ชมกันต่อยกที่3นะครับใครเป็นโรคหัวใจให้ปิดตาเบิร์นหน้าหนีแล้วถามเพื่อนเอาว่าเกิดอะไรขึ้นเอาเชิญติดตามต่อพี่บุ๋มพี่ชัยครับพี่บุ๋มกับพี่ป่าครับ
น่าชมกันต่อครับในยกที่3ในยกที่2นี่เกี่ยวล่างล้มไป 2-3 ทีครับสำหรับตีโต้พอขึ้นมานั้นโดนแสนทนงเวียงหมัดขวาเข้าไปคามุมเลยนะครับแม่ยังดีครับยังสดอยู่ก็ยังถือว่าประคองรอดตัวมาได้หมดยกที่2เดี๋ยวชมกันต่อครับในยกที่
มา
3แสนทนงแดงตีโต้น้ำเงิน
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นมากครับ สำหรับคู่ที่2มาถึงยกที่3ตรงนี้ โอ้โหเจอก็ไปตะละหมัดนี่แงนไปหงายมาหน้าสะบัดเป็นลำตัดไปเลยนะครับทางด้านตีโต้
แล้วตี
ต้องระวังให้ดีนะครับต้องระวังให้ดี
ใช่ตีโต้นี่จะชกแบบ กล้ามากก็ไม่ดีนะครับต้องชกแบบกล้ากล้ากลัวกลัวท่านผู้ชมแบบตีหัวเข้าบ้านได้แม่ถ้าเดินบวกเมื่อไหร่นี่อาจจะโดนหล่นได้เลยนะครับกางเกงสีแดงนั้นแสนทนงนี่หมัดธรรมชาติอยู่แล้วเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงเลยจ้องจะติดในอย่างเดียวแม่จะปาดหน้าไม่โดนลูกนี้
นี่คือความมันความสนุกของศึกยอดมวยไทยรัฐโอ้ลูกนี้เก่งจริงๆครับสำหรับตีโต้
โอ้โห ลูกนี้ฝรั่งขอซื้อครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเลยท่านผู้ชมเกี่ยวล้มทั้งยืนเลยรัดแล้วรัดแล้วตีได้หรือเปล่าลูดขึ้นมาพยายามจะลูดขึ้นแล้วโก่งแทงนะครับน้ำเงินตีโต้นี่ไง ตีโต้ บังแล้วโต้บังแล้วโต้โดยตลอดเป็นมวยรอจังหวะสองได้สวยครับ
มาถึงตรงนี้แล้วนี่เฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินอีกแล้วครับเกมยกคู่ที่2ยกที่3ความวุ่นวายเกิดขึ้นที่เวทีมวยศึกยอดมวยไทยรัฐตรงนี้ครับ
ค่อยๆขยับเข้าหานะครับ แสนทนงแม่จิ้มหมัดอีกแล้ว ต้องระวังลูกนี้ครับแม่จังหวะหมัดขว้างมานี่โดนทุกทีนะครับ หน้าตานี่ถ้าลอยไปลำตัดเมื่อไหร่เนี่ยจะโดนหมัดได้เลย
มาต้องจัดว่าเป็น
น้ำเงินตีโต้
มวยที่ทรหดอดทนนะครับโดนเข้าไปเต็มๆนะครับแต่ยืนหยัดอยู่ได้ครับตีโต้
เป็นมวยที่ถือว่าฟิตมาดีไงพี่ป่ายังสดยังฟิตยังห้าวอยู่โดนถีบหน้าไปทีครับ เข็มหรือเปล่าแลบลิ้นแผลบเลย
มามวยหมัดนี่ ต่อยคู่ต่อสู้2ยกไม่ลงนี่เป็นโอ้โหเจอเต็มๆยังอยู่ได้ไม่สะเทือนไม่สะทกไม่สะท้านวงในตี ความใหญ่เป็นอุปสรรคพลิกเหลี่ยมหักเทเสียหลักเสียหายครับแบบนี้
เหลี่ยมตัวนี่สวยงามเลยนะครับตีโต้จังหวะติดในนี่แม่เขี้ยวจริงๆครับมีเกี่ยวล่างล้มทั้งยืนพอติดในนี่บิดนิดเดียวครับล้มทั้งยืนเลยครับแสนทนง
ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมต่อยท้องต่อยหน้าไล่แขนตีด้วยเข่าติดเข่าตีด้วยเข่าขวาพยายามโต้ครับลงเอวลงได้ไหมลงได้ไหมเอาละครับ
ต้องพยายามจัง
วุ่นวายเกิดขึ้นครับความวุ่นวายที่ตรงนี้ครับนี่ติดตามความสนุกตรงนี้ครับ ศึกยอดมวยไทยรัฐทีวี นี่นะครับสนุกทุกคู่ สนุกทุกยกหวาดเสียวทุกยกด้วยนะครับ
ครับ นี่เป็นช่วงยกที่2ครับของมวยเป็นยกที่3ครับของว้าวโดนจนได้ไงพี่ป่าจนได้ไง
โอ้ จนได้ครับจนได้ โอ
จนได้ไง
้ เรียบร้อยเต็มๆเลยนะครับ
เพราะเราบอกแล้วนะครับบอกว่าถ้าจังหวะแบบนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ พอโดนนี่โดนนับโดนน็อกโดนหล่นได้เลยเป็นมวยที่คั่วหลายช่องเลยทีเดียวกางเกงสีแดง
ก็บอกแล้วว่าเป
แสนทนง ต.ศิลาชัย
หมอเปรอทำงานได้ครับ
ใช่พลเปนี่พร้อมโดยตลอดครับในที่สุดก็หลับไปนะครับใน ยกที่3เท่านั้นเองครับเป็นอันว่าแสนทนง ต.ศิลาชัยก็ชนะ TKO ตีโต้ศิษย์เฉลิมชัยไปในยกที่3สวยงามเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวชมภาพช้าอีกทีนะครับว่าโดนอะไรนี่ โดนหมัดบวกเข้าไปครับ ผู้ชี้ขาดชุมพลอินตายศนี่นับไม่ถึง10ด้วยโดนยังไงเดี๋ยวดู ฮุกเข้าไปเต็มขมับเลยเรียบร้อยเลยครับ แม่หนักจริงๆครับลูกนี้จังหวะแม่ดู ซ้ายทีขวาทีเป๋แล้วนะครับจบด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ ก็บอกเลิกศาลาไปในยกที่3เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
สอสมหมาย